สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวครับพี่น้องครับมื้อนี้จานหลอย ผ้ามากิน ไก่ย่างวิเชียรครับร้านร้านนี้แซ่บนะครับ แซ่บมากเลยนะครับ เพราะว่าพันพันเส้นนี้เคยซื้อไปกินอยู่พี่น้องนะครับ สุดยอดมากเลยไก่ย่างวิเชียรร้านนี้นะครับ ผม มาเข้าบ้านน้ำกันพี่น้องครับย่างหลายบ่น้องคนนี้น้อง พ่นคุณพี่อยู่ในร้านนะครับ เดี๋ยวมาสั่งตำบักแตงครับ ไก่ย่างวิเชียรครับพี่น้องครับ มาแล้วจานลอยมาครับกินข้าวน้ำกันครับวันนี้มาเด้อกินข้าวครับจานลอยครับพี่น้อง อยู่ถนนเส้นมิตรภาพครับพี่น้องครับมาเข้าไปในร้านกันเลยพี่น้องครับผม เอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา เข้ามาทางไหนเลย นี่ไงพี่สาวแสนสวยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม เมื่อนี้มาบุกฮอดร้านเด้อเมื่อนี้เด้อ
ค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องมาสั่งอย่างอะตำแตงไม่แตงมาเอ้ย
มีค่ะ
ตำแตงแล้วก็ไก่ย่างเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งไก่ย่างก่อนเด้อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้คุณพี่ตำแตงให้มาครับไม่เอาเปรี้ยวนะครับ
จ้า
จานร้อยกินสมบ่ได้พี่น้องครับผมนะครับ
ค่ะ
มา มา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  ย่างซ้ำนี่บอกไก่คือขายดีเด้อ
จ้าเล็กแค่นี้ก็มี
โอ้ มีปิ้งตับพร้อมพี่น้อง ขายดีแห้ง แล้วไก่อีกเครื่องโตเอาเอาไก่ตัวนี้น้ำ ไก่กับตับ โอ้ ยังร้อนๆอยู่เลยตัวนี้ เดี๋ยวอุ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องครับสุดยอดเลยเนี่ยอยู่ข้างปั๊มปตทเลยนะครับ อยู่แถวแถวท่าพระนะครับเนี่ยปั๊มปตทท่าพระนี่แหละครับปั๊มใหญ่ นะครับ ป้ายบักใหญ่เลยไก่ย่างวิเชียรว่าสันว่า จอดรถกินข้าวเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอารถเข้ามาทางในก่อนอันตราย นี่นะครับ ไก่ย่างไก่ย่าง แล้วมานั่งกินในร้านน้ำกันพี่น้องครับผมนะมามาบัด นี่ โอ้ น่ากินจังเลย จวดจวดเลยนะครับผม
ด่วนเลยค่ะ
<laughs> เอาผู้ใดผ่านไปผ่านมาเสียนนี่พี่น้องครับแยกท่าพระนะครับข้างกับปั๊มปตทครับพี่น้องเรียนเชิญเด้อร้านอร่อยที่สุดจานลอยการันตีเลยนะครับผมเสียบเสียบเดี๋ยวเลื่อนรถเขามาก่อนอันตราย ขออนุญาตไปเลื่อนรถก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคเอารถเข้ามาแล้วเรียบร้อยมามาสอบถามคุณพี่ครับมานี่ มานี่มาเจาะใจร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในเมืองท่าพระก็ว่าได้ เปิดแต่จักโมงครับเอ้ยปกติ
เปิดตั้งแต่หกโมงจ้า
หกโมงเช้า
ค่ะ
ป้าดจนหอดป่านเนี่ย
ค่ะ
ปิด
ปิดประมาณหกโมงจ้ะ
จนกว่าสิเบิดโอ้เปิดหกปิดหก
ค่ะ ค่ะ
เปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงแลงครับพี่น้องครับผมส้มตำในตำนานนะครับผมสุดยอดเลยตำบักแตงในตำนานคือกันละ แต่ว่าแนวแซ่บของมันคือไก่นะครับเพิ่นหมักไก่ไก่ในมือละจักโตครับเอ้ย
ได้มือละยี่สิบตัวค่ะ ยี่สิบยี่สิบห้าค่ะ แล้วแต่
มือละยี่สิบยี่สิบห้าโต
ค่ะ
โตละ
ตัวละร้อยยี่สิบจ้า
โตละร้อยยี่สิบพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดมือละยี่สิบห้าโตบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อดับบังฮงเนี่ยบ่นับเนาะ
บ่นับค่ะ
แน่ดับบังฮงบ่นับนับแต่ไก่พ่อ
ค่ะ
ครับผมคุณพี่ไปใส่พี่ผู้ชายผม
พี่พาลูกชายไปเตะบอลจ้า
โอ้ คุณพี่พาลูกชายไปเตะบอลนะครับเพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัวครับอยู่นี่อันนี้ลูกสาวเนาะครับเนาะ
ค่ะลูกสาวคน
อ๋อ
สามค่ะ
ครับผมมาซอยแม่เฮ็ดงาน
ซอยแม่เฮ็ดงานจ้ะ
ดีมากไปโรงเรียนด้วย วันไปโรงเรียนก็ไปวันอยู่ก็อยู่ทำงานช่วยแม่เนาะ
ค่ะ
วันนี้วันหยุดด้วยนะครับผม โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเลยหอมเข่ากล้องเลยพี่น้องโอ้ย นี่ ป๊าดหน้าตาพี่น้องเป็นตาสดบ่ครับ อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลย ไก่ผมเอาไก่เครื่องโตครับ
นี่หล่ะเอาไก่มาเคยโตลูก
กับอันตับน้ำเด้อครับเด้อ
จ้า
นี่เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่คือหน้าตาของ ตำบักแตงของคุณพี่เมื่อน่ะตำบักหุ่งก็แซ่บๆเมื่อนั้น
ค่ะ
สุดยอดเลยเอาใกล้ๆนี่ละเอ้ย นี่แหละครับผมโอเคว่างเลยครับนี่มาเอาแนวกินกับน้องสาวหลาบัดนี้ มาอีหนูมาเอานี่เลยลูก เอาไก่ครึ่งตัวกับตับเนาะ อันนี้ อันนี้คอมันก็อร่อยนะ กินผู้เดียวไม่รู้ว่าสิกินเบิร์ดบอนะครับพี่น้องนี่ สับโป๊กๆเลยนะลูก โอ้ไก่ไม่ต้องสับก็ได้มั้งลูกใส่จานเลยเนาะ เนี่ยฉีกกินเลยเหมือนในหนังเลย นี่ มา เดี๋ยวนาไปนั่งรอนะลูกนะเนี่ย โอ้ได้การเนาะลูกสาวเนาะ
ในการค่ะ
ครับผมซอยงานอยู่มอไหนล่ะครับนั่น
อยู่มสามจ้า
โอ้มสามแล้วน่าจะเป็นสาวแล้วตัวเนี่ยอย่าฝ่ามีผู้บ่าวด้วยล่ะเด้อซอยงานพ่อเมียก่อน <laughs> มาลูกมามาพี่น้องมานั่งกินข้าวน้ำกันครับ วางเลยค่ะ ตำหยังต่อเอ้ยปะนี่
อันนี้ตำตัวของลูกค้าค่ะ
โอ้
ลูกค้าสั่งไว้
มีตำซั่วพร้อมครับผม
ดูนั่นค่ะ
มีตำซั่วพร้อมลูกค้าสั่งมาต่างหากเนาะครับเนาะ อันนี้คือน้ำจิ้ม
กินไก่ค่ะ
มาเดี๋ยวป้าพี่น้องมานั่งกินข้าวได้ข้าวเหนียวได้ไปลูก
ข้าวเหนียวลูกสองตัวดูเด้อ
โอเค ได้แล้ว ห่อเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ
กินไม่หมดหรือจะเอามาอีกห่อหนึ่งก็ได้เผื่อได้ห่อกลับบ้านด้วย <laughs> อ่าโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจะข้าวกันพี่น้องมาเนี่ยมากินนะเขาน้ำกันพี่น้องครับ
น้ำกินค่ะ
บ่ได้ไปไสมื้อนี้ครับมื้อแรงมีประชุมนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปทั้งไหน แวะมากินข้าวก็เลย ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับพ่อคิดฮอดคิดถึงกันนะครับ ไก่ย่างตำบักแตงมาโซโล่ครับจานร้อยครับบัดนี้โอ้หาบ้องตั้งกล้องก่อน โอ้อันอันอันนี้แม่นป้ายอัน อันไหนก็คุณพี่นี่ป้าด
ไปแม่ภาษาค่ะ
อันนี้ป้ายใบประกาศเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยครับมีป้ายใบประกาศพร้อมนะครับแน่นอนแน่นอนนะครับนี่ของแท้ตัวนี้มันของปลอมตัวเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เอาเอาเอาสุดยอดสุดยอดครับมีใบประกาศพร้อมนะครับการันตีความแซ่บเลียมือกันเลยทีเดียวเชียว มาเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้องมาในเฮ้าโอ้ย กินข้าวก็ได้พี่น้องเด้อมาในมาเด้อมาเด้ออ้าวมาพี่น้องครับมาในมากินข้าวน้ำกันครับ คุณพี่เพิ่น ร้านประจำจานร้อยก็ว่าได้ครับร้านนี้นะครับ ตำบักแตงครับพี่น้อง มามาตำบักแตงน้ำกันครับผมมื้อนี้ บ่ได้อยู่ทงอยู่ท่าครับมื้อนี้อยู่หนทางครับมื้อนี้ เพราะมีธุระหาโมงแรงนะครับสิได้ไปประชุมนะครับผม นี่ไก่ย่างครับ น้ำจิ้มสูตรของคุณพี่เลยนะครับผม ร้านนี้ได้ใบประกาศพร้อมพี่น้องเอ๋ย มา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 พี่น้องเอ๋ย น้ำโคตรหน่อย จวด ขอบคุณครับ
จ้า
มาใหญ่มากินข้าวน้ำกัน
จ้าลูกเสือจ้าเอาเลยจ้า
มาลูกสาวมาเนี่ยลูกสาวไม่กินข้าวลูกสาวกลัวอ้วน
สาวกินหลายรอบเลย
เดี๋ยวจะ <laughs> ปิ้งตับไก่กันพี่น้อง อืม อืม สุดยอดมากสุดยอดมาก ตำบักแตงสุดยอดเลยครับ อืมปลาแดกแซ่บครับเลย
แต่ว่าจ้าต้มเองจ้าปรุงเอง
ปลาแดกสุดยอดเลยครับ มานั่งกินอยู่ร้านคุณพี่ต่างโปรโมทร้านไหนคุณพี่พระน้ำนะครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ ข้างปั๊มปตทท่าพระ
มีไปเรื่อย
นะครับ
สิบบาท
อืม ลูกค้ามาเรื่อยๆพี่น้อง
กินเท่าไหร่ลูกเออใส่พริก
ใครจะกินแซ่บๆก็จานหลอยมากนะครับเริ่มมากินอยู่ร้านก็แซ่บ ซื้อกลับบ้านก็แซ่บครับพี่น้อง ว้าว ไปครับไปครับ เสียกินเป็นตัวเลยครับนี่ ว้าว อืม ขออนุญาตกินแบบในหนังจีนนะครับพี่น้อง กินก็จังหนังจีนเลยครับ ข้าวเหนียวติดมือ อืมอืมอืม ตำบักแตงรสชาตินัวขนาดพี่น้องเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้องครับแซ่บๆครับ ตับปักแตง บ้า ครับครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดผ่านมาเสียนี่ให้พี่น้องเด้ออยากมาซิมเบิ่งคือจังจานร้อยนะครับแซ่บครับ สุดยอดครับแนะนำเลยครับการันตีโดย มีป้ายประกาศนียบัตรด้วยนะครับผมสุดยอดครับร้านนี้นะครับยกให้ สุดยอดครับไก่ย่าง ตำแตงนะครับ เป็นไก่ย่างวิเชียรนะครับผมทางปั๊มปตทนะครับมาอุดหนุนเอื้อยเพิ่นมื้อนี้นะครับพี่น้อง บ่ได้ไปทงไปท่ามื้อนี้ครับมากิน ข้างทางนี่แหละพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเดี๋ยวโซโล่ต่อครับกำลังแซ่บ พอกันในคลิปหน้าพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วไปแล้ว พอกันในคลิปหน้าครับผม